JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของนะคะ ทบทวนในหนังสือนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือในหน้า 42 ค่ะ ในเรื่องของของแข็งนะคะ คิดก่อนอ่านดูตามพร้อมๆกันเลยนะคะ น้ำแข็งและหินมีสถานะเป็นของแข็งเพราะเหตุใดนะคะ เนื่องจากนะคะน้ำแข็งเนี่ยก็คือน้ำที่มีสถานะเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ เนื่องจากน้ำแข็งมีลักษณะเป็นก้อน สามารถหยิบก้อนน้ำแข็งได้นะคะ และหินก็เป็นของแข็งเช่นเดียวกับน้ำแข็ง มีลักษณะเป็นก้อน และเราสามารถหยิบก้อนหินได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าของแข็งเป็นสถานะหนึ่งของสสาร ของแข็งนอกจากจะมีสถานะเป็นก้อนแล้ว ยังสามารถนะคะหยิบจับขึ้นมาได้แล้ว ก็ยังมีสมบัติอะไรบ้างนะคะ เราจะมาดูว่าของแข็งเนี่ยมีมวลหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นกิจกรรม 1.1 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนทำกิจกรรมนี้เพื่อนะคะ ข้อ 1 และข้อ 2 ลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ในตอนที่ 1 2 และ 3 อันนี้นักเรียนทำแล้วนะคะ ในชั่วโมงคาบเรียนเป็นการทบทวนนะคะ ในเรื่องของแข็ง ซึ่งนะคะจากการทดลองจึงสรุปได้ว่าของแข็งมีมวลนะคะ ซึ่งสามารถวัดได้ด้วยเครื่องชั่งมวล รูปร่างคงที่และต้องการที่อยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้า 39 ค่ะ เฉพาะแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 39 เราจะมาตอบคำถามพร้อมกันและให้นักเรียนนะคะ เขียนลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า 39 ข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 ถามว่า มวลของก้อนหินที่คาดคะเนคำว่าคาดคะเนคือการคาดเดาค่ะ กับมวลที่ชั่งได้ นักเรียนว่าการที่เดาอะไรแล้ว กับมวลที่ชั่งได้เนี่ยจะเหมือนหรือแตกต่างกันคะ ตอบได้เลยค่ะว่า แตกต่างกันนะคะ โดยมวลอะไรจะแม่นยำกว่าคะ มวลที่ชั่งนะคะจะแม่นยำกว่าก็ดังนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนใส่แบบฝึกหัดของตัวเองเลยค่ะ ทำเลยค่ะทำพร้อมคุณครูนะคะ ข้อ 1 นักเรียนก็เขียนไปเลยนะคะ ลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ แตกต่างกัน โดยนะคะ การชั่งนะคะ กับที่คาดคะเนนะคะ มวล ที่ชั่ง ได้ จะ แม่นยำนะคะ มากกว่า มวลที่คาดคะเน นะคะเหตุผลง่ายๆเลยนะคะแตกต่างกันโดยมวลนะคะ ที่ชั่งได้จะแม่นยำกว่ามวลที่คาดคะเนนั่นเองค่ะ นักเรียนตอบไปเลยนะคะในข้อ 1 แตกต่างกันโดยนะคะมวลที่ชั่งได้ จะแม่นยำกว่ามวลที่คาดคะเนนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียน มวลที่ ชั่งได้นะคะก็คือโดยเครื่องชั่งที่มาตรฐานแต่มวลนะคะที่คาดคะเนเนี่ยใครก็คาดคะเนได้นั่นเองอันนี้คือข้อ1นะคะให้นักเรียนเขียนไปในข้อ1ได้เลย ข้อ2ค่ะก้อนหินนะคะมีมวลหรือไม่มีไหมคะ มีนะคะเพราะว่าก้อนหินมีอะไร น้ำหนักนะคะนักเรียนก็เขียนไปเลยข้อ2นะคะ เขียนว่ามีมวลนะคะ เพราะ เมื่อชั่งนะคะก้อนหิน ดังนั้นนะคะการชั่งเนี่ยการชั่งก้อนหินก้อนหินมีน้ำหนักแสดงว่ามีมวลนั่นเองมีเนื้อข้างในนั่นเองนะคะต่อมาค่ะข้อ3ค่ะ ข้อ3ดูตามเลยนะคะข้อ3จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับก้อนหินค่ะเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะที่คุณครูอธิบายไปนะคะนั่นก็คือก้อนหินนะคะเป็นของอะไร ของแข็งนะคะ ข้อที่3นักเรียนก็เขียนลงไปเลยก้อนหิน เป็น ของแข็ง นะคะก้อนหินเป็นของแข็ง มีนะคะ มวลและน้ำหนัก สามารถวัดได้ด้วยอะไรคะ วัดได้ด้วย เครื่องอะไรคะ เครื่องชั่งนั่นเอง ข้อ3นะคะก้อนหินนะคะเป็นของแข็งมีมวลและน้ำหนักสามารถวัดได้ด้วยเครื่องชั่งนะคะ มาดูตอนที่2ค่ะตอนที่2พร้อมกันนะคะ ตอนที่2หากใครไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถกดหยุดที่วิดีโอนะคะ ที่ของตัวเองได้เลยนะคะ ข้อ2การที่ก้อนหินกลุ่มตนเองที่ได้นั้นนะคะ รู้ได้จากสมบัติใดของก้อนหินการที่พบก้อนหินของกลุ่มตนเองนั้นรู้ได้จากสมบัติใด ของก้อนหินนะคะ สมบัติของอะไรคะตอนที่2สมบัติ ของแข็ง นะคะสมบัติของแข็ง รู้ว่าก้อนหินเนี่ยเป็นของแข็งนะคะสมบัติของแข็ง2รูปร่างของก้อนหินแต่ละก้อนเปลี่ยนแปลงไหมคะเมื่อวางนำไปวางในสถานที่ต่างๆเปลี่ยนแปลงไหมคะ ข้อ2นะคะก้อนหินของตัวเองเนี่ยพอเอาไปวางปุ๊บละลายเลยไหม ไม่ละลายนะคะดังนั้นก้อนหินตัวนี้ของเรานะคะ รูปร่างของก้อนหินแต่ละก้อนนะคะเปลี่ยนแปลงหรือไม่เมื่อวางจากสถานที่ต่างๆก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยน แปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เสร็จแล้วนะคะข้อ 3 กิจกรรมนี้นะคะสรุปได้อย่างไร นั่นก็คือข้อ 3 ก้อนหินนะคะมีสมบัติเป็นอะไรคะ ก้อนหินมีสมบัติเป็น ของแข็งนักเรียนก็เขียนไปเลยก้อนหิน มี สมบัติ เป็น ของแข็ง นะคะ ก้อนหินมีสมบัติเป็นของแข็งโดย นะคะ โดยสมบัตินั้นก็คือ ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเองนะคะให้นักเรียนนะคะทำข้อ 1 2 3 นะคะตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ลงไปในแบบฝึกหัดหน้า 39 ของตัวเองเลยค่ะอันนี้นักเรียนสามารถกดนะคะหยุด นะคะวิดีโอได้เลยค่ะไปทำกันได้เลยค่ะ หน้า 39 ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูในตอนที่ 3 กันค่ะข้อ 1 เมื่อนักเรียนหย่อนก้อนหินลงไปในน้ำค่ะดูตามนะคะในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะหน้า 40 นะคะเมื่อนักเรียนหย่อนก้อนหินลงไปในน้ำซึ่งที่สิ่งที่เกิดเหมือนหรือแตกต่างที่คาดคะเนไว้คะ เหมือนกันนะคะข้อ 1 เหมือนเลยนะคะน้ำจะทำไมคะ เหมือนกัน น้ำ จะ มี ปริมาณทำไมคะ มากขึ้น น้ำจะมีปริมาณมากขึ้นนะคะให้นักเรียนเอามาตอบในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยนะคะคำตอบ น้ำจะมีปริมาณมากขึ้นนะคะข้อต่อมาค่ะ ข้อ 2 เมื่อก้อนหินนะคะลงไปอยู่ในแก้วน้ำที่เคยอยู่ตรงนั้นไปอยู่ที่ไหนคะ ไปอยู่ที่ไหนเอ่ยหายไปไหม ก็ไม่หายนะคะน้ำที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนแต่ จะทำไมคะก้อนหิน ก้อนหิน เข้ามาทำไมคะเข้ามา แทนที่ก้อนหินนะคะ เข้ามา แทนที่ น้ำมีปริมาณ มากขึ้น น้ำมีปริมาณมากขึ้นนะคะ ก้อนหินเข้ามาแทนที่น้ำมีปริมาณมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะต่อมา ข้อ 3 ก้อนหินเนี่ยต้องการที่อยู่ไหมคะข้อ 3 ก้อนหินต้องการที่อยู่ไหมพอเอาลงไปแล้วมันวิ่งหนีไหมไม่วิ่งหนีนะคะดังนั้นข้อ 3 จึงบอกได้ว่าก้อนหินต้องการที่อยู่นะคะต้องการ ที่อยู่ นะคะก้อนหินก็ต้องการที่อยู่ด้วยข้อ 4 จากกิจกรรมนี้นะคะค้นพบ อะไรเกี่ยวกับการต้องการที่อยู่ของก้อนหินข้อ 4 นะคะให้ตอบเลยว่าหิน เป็นของแข็ง ต้องการ ที่อยู่ค่ะ ต้องการที่อยู่และ ไม่เปลี่ยนแปลง รูปร่างตามภาชนะ นักเรียนเขียนพร้อมไปกับคุณครูได้เลยนะคะเขียนพร้อมคุณครูได้เลย นะคะหากไม่ทันนักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอได้นะคะสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ข้อ 5 จาก นะคะ3ตอนเลยนะคะเรียนรู้อะไรบ้างตอบได้เลยค่ะของแข็ง
ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้
ต้องการที่อยู่
ดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบ
มีมวล
แก้วอันประเสริฐเลิศล้ำ
มีน้ำหนัก
คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้
ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง
ที่ไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง
ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะดังนั้นนะคะข้อ 1 ถึง 5 นักเรียนทำให้เรียบร้อยเลยค่ะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ หากเขียนไม่ทันนักเรียนสามารถทำไมคะกด หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะแล้วเอาไปเขียนในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะส่วนหน้า 41 ค่ะหน้า
เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใส
41 นักเรียนสามารถ เขียนตั้งแต่คำว่า
เราคือจันทร์สิริวิทยา
หลังคำว่าเช่นเอามาลอกเลยนะคะหรือนักเรียนมีคำถามของตัวเองนักเรียนก็สามารถนะคะทำลงไปได้เลยดังนั้นนะคะวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 39 ค่ะ 40 และ 41 ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะหวังว่าการบ้านไม่ได้ยากเกินไปนะคะทำให้เรียบร้อยแล้ววันที่ 8 นะคะเจอกัน นำมาส่งให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะบ๊ายบายค่ะ
เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทร์สิริวิทยา